สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีแปลงห้วยขวางกำแพงแสนนะคะ จังหวัดนครปฐมค่ะ เหลืออยู่แปลงเดียวนะคะ แปลงนี้นะคะมีขนาด 50 ตารางวาค่ะทำเลดีมากๆเลยนะคะ ใกล้กับองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ ที่ดินถมสูงเสมอถนนเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะแปลงนี้มีเพื่อนบ้านพร้อมนะคะ ตรงนี้นะคะทางโครงการเรานะคะมีน้ำมีไฟ ให้นะคะ พร้อมแล้วลูกค้าสามารถทำสัญญานะคะ เพียง2งวดผ่อนเดือนละ 3,900 บาทเท่านั้นนะคะ จ่ายเพียง 7,800 บาทเข้าอยู่ได้เลยนะคะ แปลงนี้นะคะ เป็นทำเลที่ดีมากๆค่ะ ใกล้กับถนนลาดยางนะคะ เข้ามาเพียง 50 เมตรเท่านั้นนะคะ เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ เดินทางจากกรุงเทพนะคะ ใช้เวลาเพียงชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองค่ะ นะคะ อันนี้เป็นทางเข้านะคะ แล้วก็ใกล้กับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนเพียง 12 กิโลเมตรนะคะ ใกล้ถนนใหญ่สีเลนค่ะ ใกล้บขส.นะคะ ใกล้มอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรีค่ะ ที่ดินนะคะบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านพร้อมไม่เปลี่ยวเลยนะคะ ตรงนี้นะคะมีรถสองแถววิ่งผ่านด้วยนะคะ สนใจติดต่อได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ